มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนคำพูดซึ้งภรรยาหมอกฤตไท ไม่ว่าจะจบอย่างไร โชคดีที่สุดแล้ว จากกรณีหมอกฤตไทธนสมบัติกุล อายุ 29 ปีเจ้าของเพจสู้ดิวะ ได้จากไปอย่างสงบหลังต้องทนต่อสู้กับมะเร็งปอดมานาน ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ขอพาทุกคนมาย้อนฟังคำพูดสุดซึ้ง จากคุณพีมภรรยาสาวสุดสวยของคุณหมอกฤตไท ผู้หญิงสุดแกร่งที่คอยอยู่เคียงข้างคุณหมอเสมอมานะคะ โดยคุณพีมแล้วก็คุณหมอกฤตไทเข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 เป็นงานแต่งเล็กๆที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ ซึ่งคุณพีมนะคะได้เผยความรู้สึกว่าหมอกฤตไทพูดตลอดว่าเธอเองโชคร้ายหรือเปล่า แต่เธอนั้นรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากจริงๆ อาจจะโชคร้ายแต่ไม่รู้ว่าจะได้อยู่ด้วยกันถึงวันไหน แต่สิ่งที่เหลือคือความโชคดีที่ได้รู้จักกับคุณหมอกฤตไท ไม่ว่าเรื่องจะจบอย่างไร ตอนนี้เธอโชคดีที่สุดแล้ว พีมว่าพีมโชคดีมากๆ จริงๆ คือพี่ไทยจะพูดตลอดเลยว่า เธอโชคร้ายหรือเปล่า เธอโชคร้ายหรือเปล่า พีมก็จะตอบพี่ไทยทุกครั้งเลยว่าพีมโชคร้ายที่พีมไม่รู้ว่าพีมจะอยู่กับพี่ไทยไปถึงเมื่อไหร่ พีมโชคร้ายแค่นั้นเลย ที่เหลือตั้งแต่ที่พีมพบกับพี่ไทย พีมรู้สึกมาตลอดเลยว่าพีมโชคดี ที่เจอคู่ชีวิตได้เร็วขนาดนี้ ไม่ว่าเรื่องมันจะไปทางไหน ไม่ว่าเรื่องมันจะจบยังไง ตอนนี้โชคดีที่สุดแล้วค่ะ ด้านคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองก็ได้พูดถึงเส้นทางความรักของลูกๆเช่นกันนะคะ โดยคุณพ่อของคุณพีมกล่าวว่าวันนี้ป๊ามีความสุขมากๆ ที่ลูกสาวมีงานพิเศษในวันนี้ และขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆ ส่วนคุณแม่ของคุณพีมบอกว่าวันที่พีมได้เลือกที่จะมาอยู่ มาคิดว่าม้าเติมเต็มในชีวิตที่เห็นลูกสาวมีความสุขมาก ด้านคุณพ่อของหมอกฤตไทก็เอ่ยคำซึ้งเช่นกันว่า กว่าจะถึงวันนี้สู้ และสิ่งที่พิสูจน์ว่าสองคนนี้รักกันมากแค่ไหน ลูกจ๋าเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด มันไม่ใช่เงิน มันคือเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกัน และทั้งสองคนก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างดีที่สุด ย้อนคำพูดซึ้งภรรยาหมอกฤตไทไม่ว่าจะจบอย่างไรโชคดีที่สุดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ